น้ำท่วมรถประกันจ่ายหรือไม่คะฝนตกหนักๆน้ำท่วมรถลอยน้ำกลายเป็นขยะดีๆนั่นเองแล้วประกันรถจ่ายหรือไม่ใครหลายๆคนเข้าใจผิดว่าเวลาทำประกันรถแล้วเกิดน้ำท่วมยังไงยังไงประกันก็จ่ายคิดผิดเอาใหม่ค่ะคลิปนี้มีคำตอบให้กับทุกคนว่าประกันแต่ละแบบคุ้มครองไม่เหมือนกันอย่างไรเรามาฟังกันเลยค่ะประกันรถชั้นหนึ่งให้ความคุ้มครองรถของเราค่ะคุ้มครองอย่างไรบ้างคะรถหายรถไฟไหม้รถน้ำท่วมรถเกิดอุบัติเหตุทุกกรณีประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองค่ะคนในรถก็คุ้มครองคู่กรณีก็คุ้มครองดีที่สุดก็คือประกันชั้นหนึ่งส่วนประกันชั้น2รถของเราคุ้มครองในกรณีที่รถหายคนในรถคุ้มครองแล้วก็คู่กรณีก็คุ้มครองเช่นกันค่ะส่วนชั้น3คนในรถคุ้มครองคู่กรณีก็คุ้มครองส่วนรถของเราประกันไม่คุ้มครองนั่นเองค่ะแล้วกลับมาดูชั้น2บวกสิคะ2บวกให้ความคุ้มครองรถของเราคุ้มครองอย่างไรบ้างไฟไหม้ได้รถหายได้รถน้ำท่วมก็ได้เช่นกันค่ะแล้วก็รถชนกับรถก็ได้เช่นกันค่ะคนในรถก็คุ้มครองคู่กรณีก็คุ้มครองอันนี้ในส่วนของชั้น2บวกนะคะส่วนชั้น3บวกค่ะคุ้มครองรถของเราในกรณีที่รถชนกับรถคนในรถคุ้มครองคู่กรณีก็คุ้มครองเห็นไหมคะว่าประกันแต่ละแบบคุ้มครองไม่เหมือนกันฉะนั้นคุณทำประกันชั้นไหนหากน้ำท่วมรถคุณจะต้องทำประกันชั้น1แล้วก็2บวกเท่านั้นประกันจึงจะคุ้มครองและก็จ่ายให้กับคุณแค่นั้นเองค่ะหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราประกันเป็นเรื่องง่ายเราช่วยคุณได้คุณฉัตรติวเตอร์ประกันโชคดีค่ะ